ทำเลย หน้าอย่างขาวอ่ะ
สิง แล้วก็ไปไฟหก
สิงทำไมจ๊ะ
ไม่มีหลายมือ ทำดี
ทำอะไร
ทำดีทำเหมือนมีหลายมือละ
ทำไงอ่ะ
เขาไม่ได้อะไรนะ
อะไร
อะไรกันวะ งงจัง
ตั้งสติลูกสาวแม่
รู้สึกกับเพื่อนอะ
ซูมไม่ได้เนาะมันกดซูมไม่ได้เนาะมันซูมไงว่าบิโก้อะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออชอบชอบคุยกับนกใช่ปะ เธอชอบคุยกับนกใช่ปะ ค่ะ
นกมันน่ารัก ยูยูฟังดิ ฟังเย็นแล้วนะ
เบบี เฮ้ยเพลงนี้เราคิดถึงเธอเลย
เพลงอะไร เขานึกถึง
แก้มหน้าหอม
เขานึกถึงที่นี่เลยอะที่ที่ถ่ายเขา ร้านที่ถ่ายค่ะในต้องมีเป็นแบบนี้แล้วก็ค่อยๆแหวกต้นไม้เหมือนแบบให้เป็นแบบว่ามีเงาแบบว่าดอกไม้อะ
เออ
เออแล้วเขากว่าเขาจะแหวกได้เว้ยบางทีเขาต้องเข้าโพสไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อน
จริงเหรอ
มันไม่ได้ปักปักใหม่เนี้ย หน่อย
พี่พี่บอกไม่ต้องพรุ่งนี้ เขียนออกเลย เก่งจังคุยกันหนูได้นี่
อะไรนะ คุยกับนก
หอมจัง
เก่งเป็นเหรอ ทำไมไม่ส่องเธอนี่เขาส่องเธอให้
สองเลยนี่ไงดอกไม้
ขอบคุณค่ะ พีพีช็อกโกแลต
อะไรเบบี ไฟอย่างสว่าง
อ่าไม่ใช่
น่ารักใครเรียก
เธอเป็นปาปา
ส้มน่าจัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเธอไปส่องหน้าตัวเองดิ เสียสุด
หอมอ่ะชอบอ่ะ
หอมไหม
กลิ่นหอมกลิ่นละมุน
เขาแป้งเด็กเธอแล้วมาทา
อืม กลิ่นหอม กลิ่นหอม เจอหอมด้วย
หืม
นี่หอมใส่ไม่ได้หอม
อะไร อะไร
ไหนอะไร
เดี๋ยวดู
หอมเกินไปแก้มหน้า หอมแก้มหน้าหอมแก้มหน้าหอมอืม เป็นไส้ดูอะไร
เดี๋ยวเอาเนี่ยตก
อะไรอะไรเป็นไร
เอาไว้ไม่ทำงานไม่ได้
อุ้ย เจอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อุ้ยเธอทั้งร้านอ่ะเวลาเราเข้าร้านไหนก็ไม่ค่อยมีคนนั่ง ไปนั่งนู่นนะ
จะบอกไรให้ว่าเวลา
ไปนั่งนู่นนะ
เวลาต้องเดี๋ยวแวะมากินกินข้าว ออกหมดร้านตลอดเลยอ่ะ
เอองงจัง ไปนั่งนู่นกันตรงนี้ไม่สว่าง
เออก็ตรงนี้มันไม่หนาวอ่ะ
เอาโต๊ะดันมา ที่บอกดูดูดู
เป็นไรอ่ะ จะ แบ๊จะสิงโตเหรอฮะ แบ๊จะสิงโตอ่ะ อืม
เออตรงนี้แหละเย็นสบายดี ใช่มะ
เอาต้องเขา เขาปั่นมะม่วงเธอแน่เลย
เขา บอก
ว่า
ย้ายมาจะแบบ
งงจัง
เอออย่างเงี้ยแหละจะได้ตั้งไว้
ตรงนี้มันหนาว
ขี้เกียจ หนาวอ่ะ
เออ
อ่านเลยนี้ หนาวเหรอ นั่งนั่งเป็นนั่งเป็นลิงสมอง เรื่องสมองหนาวอ่ะ